สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะสาธิตการลบรูปภาพนะครับในเมนู Media นั่นเองนะฮะวิธีการก็ง่ายมากๆครับจะมีอยู่ประมาณสัก 2 วิธีนะครับนะที่จะลบได้นะครับ วิธีแรกนะครับ คุณก็ มาที่รูปนะครับเนี่ยพอเราเอาเมาส์วางปุ๊บนะครับ มันจะมีลิงก์เมนูนะครับขึ้นมาแบบนี้เลยครับเนี่ย ไม่ว่าจะไปที่รูปไหนนะครับ มันจะมีลิงก์เมนูขึ้นมา แล้วมันจะ มีคำว่า delete permanently นะครับก็คือเป็นการลบรูปอย่างถาวรเลยครับนะลบออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปเลยนะครับ นะ <laughs> โอเคครับวิธีการลบนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ลบรูปนี้ดูนะครับนะกดเลยครับปุ๊บ พอกดปุ๊บเขาก็จะมีการให้เรา confirm นิดนึงครับว่าเราจะลบจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็โอเคครับ นะสักพักหนึ่งนะครับไปแล้วครับรูปเมื่อกี้ ลบไปแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่1นะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือว่าเราคลิกเข้าไปที่รูปก่อนครับ นะเพื่อจะเข้าไปที่หน้ารูปแบบนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมีปุ่ม delete เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย delete permanently เหมือนกัน เราก็คลิกตรงนี้ได้เช่นกันนะครับนี่ นะ อีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอกลับมาที่ library ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะลบหลาย ๆ รูปพร้อม ๆ กันนะครับ ให้เราติ๊กด้านหน้านะเห็นไหมครับ มันจะมีตัว เช็คนะครับนะตัวนี้ครับ ให้เราติ๊กได้นะครับเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการลบสัก 3 รูปนะครับ สมมติว่ารูปนี้นะครับ รูปนี้ รูปนี้ 3 รูปนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ไปเลือกตรงนี้ครับ ตรง Bulk Action นะครับ แล้วเลือก delete permanently เหมือนกันเห็นไหมฮะ แล้วกด apply ครับ มันก็จะลบทั้ง 3 รูปเลยนะครับเนี่ย กดโอเคเลยครับปุ๊บ เดี๋ยว 3 รูปนี้ก็จะอันตรธานหายไป ไปแล้วครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการลบรูปนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการลบรูปออกจาก Media Library ตรงนี้นะครับ คือการลบแบบถาวร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดให้ดีครับว่าเราจะลบรูปหรือว่าถ้าเกิดไม่แน่ใจนะครับ แต่อยากลบรูปออกจากเซิร์ฟเวอร์ก็จริง แต่รูปนี้อยากจะเก็บไว้ก่อน ในเครื่องของเรานะครับ ก็จะมีวิธีการดาวน์โหลด ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ